แล้วพ่อต้องทำนางพญาทำอะไรไหม
ครับ นางพญานี่มันจะเป็นเกิดจากของเขาเราจะใช้แค่ไข่ผึ้งหรือฟีโรโมนเอามาถูในรังเขาจะมาสำรวจ
ไข่ผึ้ง ครับ มันอยู่เอง
ข้างในต้องสะอาดถ้ามีมดจิ้งจกถ้ามันเจอป๊อปนี่มันไม่เอาละมันจะบินไปเลยแต่ไม้นี่มันก็มีเรื่องเล่านะตอนนั้นอ่ะไผ่เข้ามาที่นี่เขาจะบัดสบายเขาจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นก็จะต้องหาหัวหมูไก่มาเลี้ยงจะมีอยู่สถิตอยู่สองคนแก่สองตายาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ EP นี้ยังอยู่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายอยู่กับน้องแอ๋วนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมพ่อเขื่อนนะครับ
ครับ
เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงอีกอันหนึ่งนะครับที่อิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่อำเภอแม่ลาวอำเภอพานแถบนี้จะเป็นทุ่งนาน้องแอ๋วเพราะว่าทำนากันแถวนี้เนาะแต่ตรงนี้มันเป็นเนินหนึ่งเป็นเนินที่อยู่กลางทุ่งนานะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วผมก็ปกติมันก็ต้องเป็นภูเขาเลยถึงจะมีแบบนี้อันนี้มันไม่ถึงกับเป็นภูเขาแต่สูงสัก
ครับ ประมาณ500
500 จากระดับน้ำทะเลแหละครับจากระดับน้ำทะเลนะครับก็จะมีต้นไม้หลากหลายมากเลยนะครับเดี๋ยวคงได้เห็นภาพว่ามีมะค่าโมงเหรอครับต้น
นับเลยครับผม ครับต้นมะค่าโมง
มะค่าโมงใหญ่ยักษ์นะครับ
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงราย
ใหญ่สุดด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็มีมะขงมะขามประดงประดูอะไรเต็มหมดเรียกว่าเป็นไม้สักก็มี
ครับ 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 ครับมีหมด
เป็นสวนไม้ใหญ่ทีนี้การทำเกษตรในสวนไม้ใหญ่ก็ทำแบบไหนปกติเราเห็นแบบร่องปลูกผักที่เนี่ยทำไม่ได้แน่เลย
ครับ ครับใช่
นะครับทีนี้พ่อว่าเอ๊ะพ่อมีที่แบบนี้พ่อจะประยุกต์ใช้ยังไงเดี๋ยวพ่อจะพาเราไปดู
ครับใช่ ครับ
นะครับเท่าที่เห็นวันนี้มีเรื่องสัตว์ก็มีเรื่องผึ้ง
ครับผมใช่
นะครับ แล้วก็พืชหลักๆก็จะมีกาแฟด้วย
กาแฟ
กาแฟอาราบิก้านะครับแล้วก็มีที่เห็นก็มีต้นพริกไทยแล้วก็มีหลากหลายชนิดวันนี้คงเป็นเกษตรแบบพาทัวร์พาเดินชมว่า
ครับ ครับใช่
ถ้าเรามีพื้นที่แบบนี้ไม่ใช่ที่โล่งมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเราจะทำเกษตรแบบไหนที่จะอยู่ได้และของพ่อนอกจากทำเกษตรแล้วทำท่องเที่ยวด้วยทำร้านอาหารด้วยทำที่พักด้วย
ครับใช่ ใช่ครับผมครับ
เดี๋ยวพ่อเขื่อนจะพาเราไปชมกันนะครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นทางเข้าของดอยมะค่าโฮมสเตย์ของพ่อนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
เราเห็นประตูทางเข้าเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เจอก็คือต้นมะพร้าวก่อน
ครับ
คือฝั่งโน้นจะเป็นทุ่งนา
ครับ
พ่อก็จะปลูกมะพร้าวแล้วก็มีคลองกั้นนะครับแต่นี้ก็ปลา
ใช่ครับใช่
มีปลา
มีปลาครับอันนี้ปลาธรรมชาติ
มีปลา ธรรมชาตินะครับโอ้แล้วก็ถัดมาก็เป็นมะพร้าว
ครับผม มะพร้าว
เป็นหม่อน
ครับ
แล้วก็ผมเห็นเป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วใกล้ๆศาลพระภูมิ คุณผู้ชมจะเห็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2โอ้3-40 อันนะครับอันนี้ก็คือ
ครับ รังผึ้ง
รังผึ้ง
รังผึ้งโพรง
รังผึ้งโพรง
เป็นผึ้งธรรมชาติ
ผึ้งธรรมชาติ
ครับอันนี้เป็นผึ้งธรรมชาติไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงที่เกษตรนะ
ผึ้งธรรมชาติ ครับ
อันนี้ของธรรมชาติของเขา
ของธรรมชาติเลยปกติอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราอยู่ในสวนร่มไม้ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยก็คือผึ้งเนี่ยอยู่ได้นะครับมีเป็ดมีไก่มีอะไรก็อันนี้ก็ผึ้งด้วยไหมครับอันนี้
ครับ ใช่ ครับอันนี้ก็โกนผึ้ง
อ๋อคนผึ้งนอกจากจะอยู่บนบ้านแบบนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังมีแบบอยู่ในปล่องซีเมนต์ด้วย
ครับ ครับ
อยู่ใต้ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้นมะปราง
มะปราง
ครับอันนี้มะปราง
เป็นไม้ใหญ่มะพร้าวนี่นะครับ
เขาเรียกว่าให้ผึ้งเขาอยู่นี่แล้วแต่เขาพอใจเขาอยู่รังไหนเราทำให้เขาครับ
ครับ ครับ แล้วพ่อต้องทำนางพญาทำอะไรไหม
นางพญานี่มันจะเป็นเกิดจากของเขา
อ๋อธรรมชาติเลย
เราต้องไปจับเป็นธรรมชาติเพราะว่า
อ๋อ
เราจะใช้แค่ไอ้ไข่ผึ้งหรือตัวล่อเขาเรียกว่าฟีโรโมน
ไข่ผึ้ง ฟีโรโมนครับ
ฟีโรโมนเขา
ครับ
เอามาถูในรังแล้วเขาบินมาเขาจะมาสำรวจ
มาอยู่เอง
มาอยู่เองมันจะเป็นฤดูกาลของเขา
นะครับ ครับ
ฤดูกาลที่ผึ้งเข้ามาอยู่รัง
ครับ
อย่างตอนนี้ยังไม่เข้ามันจะเข้าต่อเมื่อ
นี่ครับ
ประมาณเดือนธันวามกรากุมภามีนา
มันจะเข้ารัง
ครับ มันจะเข้ารังละตอนนี้มันจะหารังอยู่เราก็ทำ
มันเป็นหน้าเหมือนกันเพราะของพ่อจะมีดอกมะพร้าวเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ดอกไม้ป่าต่างๆแล้วก็มีผลไม้ด้วยดังนั้นพวกนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งน้ำหวาน
ครับ แหล่งอาหาร น้ำหวานครับใช่
น้ำหวานของผึ้ง
พอเราปลูกพืชหลายๆอย่าง
ครับ
ครับไม้ดอกไม้ผลนี่เนาะมันจะออก เพราะว่าเขาจะต้องมากินอย่างดอกกาแฟเนี้ย
พวก
พอถึงเดือนกุมภาเขาจะต้องมากิน
ดอกกาแฟ
ดอกกาแฟเพราะว่าเขาจะรู้ว่าแหล่งกินของเขาอยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วก็เราทำเป็นปลอดสารเราไม่ได้พ่นสารเคมีอะไรทุกอย่างในพื้นบ้านนี่ไปทำ
ครับ ซึ่งพ่อก็อยู่ ในกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรอินทรีย์ GPS ของเชียงรายด้วยนะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเอเดนกลุ่มเดียวกับของ
ครับ ใช่ ครับผมครับ ครับ วงลาวแล้วก็สวนภูตาด
ครับ สวนภูตาดนะครับที่เราได้ไปชมผักชมอะไรกันนะครับ
ตาดครับ ครับ อันนี้มันจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับ
พอทำแบบนี้เนี่ยมีเทคนิคการทำมันยังไงครับตัวเนี้ย
ครับ
วัสดุที่ใช้ทำ
วัสดุมันทำได้หลายอย่างเนาะปูนก็ได้ ไอ้ต้นมะพร้าวก็ได้หรืออย่างเนี้ยอันนี้เป็นปูนเราทำขึ้นมาเราเรียนธรรมชาติเนาะผึ้ง
ผมเห็นเนี่ยทุกคนใช้แบบเนี้ยใช้ขี้วัว
เพราะผึ้งเขาชอบความเย็น ครับขี้วัวนี่มันเป็น <laughs> เขาเรียกว่าธรรมชาติเนาะ
<laughs> ธรรมชาติ
ครับตัวนี้เป็นธรรมชาติเพราะว่าถ้าเราเอาตัวอื่นเข้าไปใส่เนี่ยมันไม่ได้มันมีกลิ่น
เมื่อผมสงสัยว่าทำไมใช้ขี้วัว
เพราะว่า เขาจะต้องเป็นกลิ่นพืชเป็นผักอะไรเนาะหรือว่าต้นไม้
น้องแอ๋วเคยเห็นไหม พี่เคยเห็นที่สวนอุ้ยคำอ่ะเขาทำเป็นเหมือนโอ่งเหมือนต้นตาลนะครับต้นตาลแล้วก็ขุดตรงกลางมันออกใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับอย่างมะพร้าวนี่ก็ได้ถ้าเป็นต้นแก่เราก็เอาออก
เนี่ย มะพร้าวก็ได้ ควานไส้มันออก
ควานไส้ออก
อ๋อแล้วก็ปิดหัวปิดท้าย
แล้วเขา ปิดหัวท้ายแล้วก็เจาะรู
แล้วก็ปิดกับขี้วัวเนี่ยนะครับ
ครับเจาะรูแล้วก็เอาขี้วัวเข้าใส่ก็ได้
แล้วฟีโรโมนผึ้งเราจากไหน
ฟีโรโมนก็เอามาจากรังของเขารังเก่าเขาที่เราเอาน้ำหัวเขาออกเสร็จแล้วเราก็ไปเคี่ยว
ครับ ครับ
มันจะมีกลิ่น
ครับ
แล้วก็เอามาทา มาทาปั๊บแล้วก็ ผึ้งมันสาบกลิ่น
ครับ
แต่มันก็ดูที่ว่ามันพอใจไหมข้างในต้องสะอาดถ้ามีมดจิ้งจกหรือสัตว์ที่มัน
มดดำ
มดดำพวกนี้มันไม่ชอบมันก็ไม่อยู่
เพราะเท่าที่รู้มดดำในผึ้งมันกลัวมาก
ครับ ผึ้งมันจะมาสำรวจตัวแรกก่อนถ้าตัวแรกมันเข้ามาป๊อบเนี่ยมันมาเข้ามาสำรวจมาเจอมดมาเจออะไรเนี่ยถ้ามันเจอป๊อบนี่มันไม่เอาละมันจะบินไปเลย
ครับ อืม อืม
มันจะถ้ามันไม่มีอะไรมันก็บินสำรวจสำรวจไปสำรวจมาเดี๋ยวมันก็ไปบอกเพื่อนมันมา
อืมอืม มันอยู่มันมาจากไหนเนาะ มันมาจากไหนเนาะ มันธรรมชาติเนาะ
มันก็บอก
บอกด้วย
ไปบอกเพื่อนมันมาเพื่อนมันก็มาสัก 4-5 ตัว 10 ตัวมา
ตัว เฮ้ยมึงมาตรงนี้ดี
ก็มาสำรวจการตัดสินใจเขายังไม่ตัดสินใจไม่ได้เขาตัดสินใจปั๊บมา10
เออ เออ
ตัวเขาตัดสินใจก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมันก็จะมาละบินมาเต็มเลยเข้ารังเงี้ย
เนาะ ไปเจอคอนโดสวยเฮ้ยกูสวยคนเดียวไม่พอชวนเพื่อนมาดูด้วย
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวก็ไปดูที่เขายังไม่ไปเขายังอยู่
ล่าง ยังอยู่เดี๋ยวเรามีไปให้ดูเพราะอันเนี้ยใช่ไหมที่ป้องกันที่บอกเมื่อกี้
มี จะไปดูครับไปดู ใช่อันนี้ป้องกันมด
ใส่อะไรครับ
นี่จะเป็นจระบี
จาระบี
และน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับมดมันก็ไม่ขึ้นไม่เข้ามาเนาะ
ไม่ขึ้นครับครับแต่เราต้องมาดูบ่อยๆถ้าสมมุติว่าเขาอยู่นะ
อันนี้ตอนนี้คือไม่อยู่เนาะ
ครับตอนนี้ไม่อยู่ไปละ
อันนี้ล้างๆนะครับ
ครับทางล้าง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในป่าหลังบ้านพ่อจริงๆอย่างที่บอกว่ากลางทุ่งนาแล้วก็มันมีเนินขึ้นมาดอยก้อมนะเขาเรียกเป็นก้อมขึ้นมาเป็นดอยขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะมีสวนลิ้นจี่เดิม
ครับ ครับใช่ใช่ครับผม ครับ
ที่มันเป็นไร่ข้าวโพดนะพ่อ
ครับ
สักกี่ปีแล้ว
เมื่อ30-50 ปีก่อนเป็นไร่ข้าวโพด
50 ปีก่อนเป็นไร่ข้าวโพดมันเป็นดอยหัวโล้น
เป็นไร่ข้าวโพด ครับใช่
นะครับ มันมีต้นมะค่าโมงต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งก็ประมาณอายุประมาณ500ปี
ครับ ครับ500 ปี
500 กว่าปีนะครับสมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกนะครับเสร็จแล้วตอนนี้ก็เริ่มมาปลูกเป็นไม้ป่าก่อน
ครับ ครับ ครับเป็นไม้ป่า
พอมีไม้ป่าแล้วก็พ่อเริ่มแซมด้วยกาแฟก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพืชหลัก
ครับ
ด้วยพื้นที่กาแฟจริงต้องอยู่บนพื้นที่สูงกว่านี้แต่พ่อก็เป็นการทดลองว่าได้ผลไหมก็ระดับหนึ่งเนาะอาจจะไม่ได้ดีเท่าบนดอยแต่ก็อย่างน้อยก็ผึ้งที่เราเลี้ยงได้กินดอกกาแฟ
ใช่ ระดับหนึ่ง ครับ ใช่
แล้วเราก็ทำร้านอาหารร้านกาแฟก็ใช้กาแฟตรงนี้มาใช้ของเราเองคั่วเองไหมครับ
ครับ ครับ คั่วนี่ไปจ้างเขาคั่วอยู่ครับผมครับ
จ้างเขาคั่ว แต่ก็ใช้กาแฟเรา
กาแฟเรา
บริการในร้านเรา
ครับ
ก็ถือว่าครบวงจร
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ สวนกาแฟที่เป็นแซมซึ่งก็อย่างที่บอกไม่ใช่พืชหลักหรอกมันจะไม่ได้งามเหมือนกับอยู่ที่บนดอยเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ได้เหมือนแล้วก็จะเห็นโพรงผึ้งเป็นระยะเดี๋ยวเราไปดูผึ้งที่มีตัว
ครับ ใช่ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะว่าผึ้งเขาเข้าอย่างใดและเขาทำรังอย่างไรเนาะแต่ตัวนี้ผมจะทำค้อนให้เขาอยู่เนาะ
ครับ
ทำค้อนให้เขาอยู่เป็นมาตรฐาน
ตัวเล็กๆนี่คือผึ้งทหารที่ต่อยเราใช่ไหมพ่ออุ้ยเยอะเลยพ่อ
ครับ ครับตัวนี้เราจะทำคอน
เดี๋ยวกล้องมาดูนะครับเนี่ยจะเป็นคอนเป็น1 2 3 4 5 6 7 8
ครับ แต่ฤดูนี้มันจะไม่เต็มเป็นเดือน5เดือนเมษาเขาจะเข้าเต็มหมดเลยตอนนี้เพียงแต่เขาพักอาศัย
ครับ อืม
หลบเพราะเขาจะหลบตัวต่อ ศัตรูเขาคือต่อช่วงนี้ตัวต่อเนี่ยบินมาแล้วเนี่ย
ตัวต่อ อ๋อตัวใหญ่นี่คือตัวต่อเหรอครับ
นี่ตัวต่อเนี่ยเขาจะจับไปกิน
อ๋อ
เเขารู้ เขาจะไปกินลูก เนี่ยพุ่งถึงมันออกไปถ้ามันสู้ตัวต่อไม่ได้มันก็หนี
อืม
มันก็ไปแอบอยู่
แล้วต่อจะเข้ามาในรังไหมครับ
ถ้าป่ามันกว้างมันเข้ามานี่แหละอันตรายมากเข้ามามันมาทำลายผึ้งเราผึ้งเราก็จะหนี ช่วงนี้คือเหมือนกับช่วงพักตัว
อืม
เขาไม่มีลูก แต่เพียงแต่ตอนนี้กินน้ำหวานเลี้ยงนางพญาไป
เดี๋ยว เลี้ยงตัวไปก่อน
ครับ
ไปรอ
นางพญามันจะมีตัวเดียวต่อรังผึ้งก็มีอยู่ผึ้งงานผึ้งนางพญาหรือผึ้งตัวผู้
ดูยังไง
นางพญาตัวเขาจะยาวอันนี้เขาเรียกว่าผึ้งงาน
ที่ขาขาวๆเนี่ยนะ
อันนี้เขาไปเก็บเกสรมา
อ๋อที่เต็มขานี่เหรอ
พอมากินเต็มขานี่คือดอกเกสร
อ๋อแล้วมันต่อยไหมผึ้งงาน
ผึ้งงานถ้าเราไปจิ้มเขาเขาก็ต่อยแต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่ต่อย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไป ทำร้ายเขาเขาเรียกว่ารุนแรงเนาะเขาก็จะต่อยอยู่ แต่ผึ้งนี่เขาเรียกว่าผึ้งงานแต่เป็นตัวเมีย
อืม
ผึ้งนี่มันไม่ออกลูกผึ้งตัวผู้ไม่ออกหากินจะอยู่ในรัง
ผสมอย่างเดียว
ผสมเดียว
เออดีเนาะ
ผสมแล้วก็ตาย
อ้าวไม่ดีแล้ว
อ้าวจริง
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะดี
อายุเขาสั้น
ตอนแรกบอกขอเกิดชาติหน้าขอเป็นผึ้งไม่เอาแล้ว
อายุสั้น จะเป็นผึ้งจะเป็นผึ้งนางพญาหรือจะเป็นผึ้งผู้
ไม่อันนี้ผู้ชมก็ต้องดูไว้ถ้าเป็นตัวผู้ผสมพันธุ์เยอะตายเร็ว
ถ้าเลือกได้ แต่นางพญาก็ ผสมเยอะได้นะ
เออ
แต่ตายเร็วแต่นางพญาตายช้าแต่ผสมครั้งเดียวนะตอนที่ผสมตัวผู้เท่าไหร่ก็ได้แต่ถึงเวลามันปิดกระเป๋าละไม่ผสมละอยู่ได้สัก2
แต่ตายเร็ว สิน
ปี
ไข่อย่างเดียว
ใครเดียวช่วย
โอ้โหมันเก็บเชื้อไว้อ๋อ
2 ปีประมาณ2 ปี ตัวเมียเดียวส่งครั้งเดียวถ้าขึ้นไปบนอากาศบินไปปั๊บตัวผู้ขึ้นไปผสมกี่ตัวก็ได้
ครั้งเดียวโอ้ ผสมมันกลางอากาศเลยเหรอโอ้
ครับบนอากาศ
พิสดารเนาะ
<laughs> แต่ว่าการผสมพันธุ์เขาเนี่ยเขาไม่ได้ตัวผู้ไม่ใช่ผสมนางพญาในรังเดียวกันนะมันคนละรังนะตัวเมียจะขึ้นไปบนแล้วก็สมมติว่ามันมีหลายรังเนาะมันจะขึ้นไปพ่นพิริมนไอ้ผึ้งตัวผู้รังอื่นมัน กลิ่นมันขึ้นไป
อ๋อ
แล้วไอ้ผึ้งตัวนี้นอกจากนางพญารังอื่นมันถึงจะไป
อ๋อ
ครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ยเออดีเออ
ครับ ครับ ถ้าถึงเวลาไม่ได้ผสมก็ตัวเมียที่หาอาหารมาให้กินเนี่ยป้อนไปมันไม่ทำงานเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกไปไล่ออกจากบ้านไล่ออกจากรัง
อืม พ่อ แล้วคนถ้าเริ่มจะเลี้ยงผึ้งเนี่ยเห็นพ่อทำสวนอะไรแล้วเนี่ยเอออยากเลี้ยงบ้างทำยังไงเริ่มต้น
เริ่มต้น
เออ
ต้องศึกษา
ครูอาจารย์ยู
ต้องไปดูในเข้า
เออ
Google ดูว่าเราศึกษาแล้วก็อยู่ที่ใจ
เออ ครับ
เนาะ มันมีหลายอย่างบางคนก็บอกว่าเลี้ยงง่ายแต่ความจริงก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแต่ต้องเข้าใจมัน
อืม อืม เข้าใจมันเข้าใจพฤติกรรมมัน
เข้าใจมันเข้าใจพฤติกรรมแล้วว่า
ครับ
ฤดู เข้าของเขา
เนื่องจากวันนี้เรามาไม่ใช่ฤดูมันเราจะไม่ได้เห็นวิธีการทำนางพญาการตีผึ้งอะไรเราไม่ได้เห็นแต่ว่าวันนี้มาให้เห็นแนวคิดว่าถ้าเรามีสวนป่าใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ ครับ ไม่เห็น ใช่
ผึ้งเป็นทางรอดทางหนึ่งที่พ่อบอกเมื่อกี้โอ้เป็นรายได้หลักเลยตอนนี้เพราะว่าโควิดทำอะไรไม่ได้นักท่องเที่ยวไม่มี
ครับ ได้หลัก ครับ ครับ
ก็มีรายได้จากน้ำผึ้งนี่แหละ
ใช่อย่างตอนนี้น้ำผึ้งก็เป็นยา
นะครับ เออ
เป็นกระแสละ
ครับ
ขายได้ คนก็เริ่มกินรู้จะว่าเป็นยา
และนี่ก็คือต้นมะค่าค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของ
ของดอยที่นี่
ดอยที่นี่ค่ะ ดอยมะค่าใช่ไหมคะ
ดอยมะค่า
ดอยมะค่าเพราะว่าต้นนี้นี่เองกี่ปี 500 ปี
ครับ 500 ปีขึ้นครับผม
โอ้ชาติที่แล้วน้องแอ๋วกำลังเป็นนางกำนัลอยู่ใน
ครับ ครับ
วังกรุงศรีอยุธยานะครับ
ใช่เหรอ
แต่ไม้นี่มันก็มีเรื่องเล่านะ
ว่า
ทำไมมันรอดลองคิดดู
เออ
เนาะมันรอดได้ยังไง
ทั้งดอยเนี่ยคนโล้นหมด
ทั้งดอยแล้วเหลือแต่ต้นเดียว
อ่า
เออ
มันรอดในมันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าของเขาก็คือคนเมื่อก่อนมันก็เรียกว่าเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อคือเรื่องของผี
อืม
เข้าใจเนาะ
อืม
เรื่องของผีถ้าตอนนั้นอ่ะไผ่เข้ามาที่นี่หรือเข้ามาทำลายเข้ามาอย่างเนี้ยตรงนี้มันจะเขาจะบัดสบายเขาจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นก็จะต้องหา หัวหมู ไก่มาเลี้ยง
อืม
เพราะฉะนั้นไผ่มาทำตัวนี้มันจะ
ก็ต้องมาทำที่ต้นนี้
มาตีนี่มาวุ่นวายที่นี่
อืม
เจ้า
เขาก็จะมีอันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเขาถึงรอด
เจ้า
ขนลุก
เนี่ยขนลุกเนี่ยดูดิ
เขาถึงโลกเขาถึงรอด
เออโอ้มันต้องเป็นว่า
ดูดิ
อันมัน
คืออยู่ๆรอดมาได้ต้นเดียวได้ยังไง
ครับ ครับ
ขนลุกมากเลย
ครับ
ทั้งที่แบบดอยเป็นหัวโล้นหมด
ครับ
ก็ต้องมีของดี
ครับของดี
นะครับ
จะมีอยู่สถิตอยู่สองคนแก่สองตายายก่อนหน้าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะถ้าผมดูนะว่า
ครับ
ครั้งหนึ่งยังผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เปิ่นเข้าเคยเข้ามานะเข้ามาเปิดงานเมื่อปี60เนาะ
อืมอืม อืม อืม
ด้วยการที่ว่าผมเคยฮู้ว่าท่านณรงค์ศักดิ์จะมาที่นี่
อืม
จู่ๆพอดีผมทำเรื่อง เปิดห้องเกษตรผสมผสานเนาะ
ครับ
ก็ยังมีเกษตรแล้วมาขอทำกิจกรรมที่นี่เขาเรียกว่า5ประสานถวายในหลวงปี 60ผมมันนึกเลยว่าจะเปิดห้องอย่างคนบอกว่าช้างเหยียบนา
ครับ
เจ้า
พญาเหยียบเมืองก็ถือว่าที่นี่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าอย่างไม้ตัวเนี้ยตอนนี้ก็เป็นไม้อนุรักษ์เป็นไม้เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูในอนาคตข้างหน้าเอาไปเป็นไม้ที่ศึกษา
เมือง ของจังหวัด เออ สมมติว่าอีก100 ปีพ่อไม่อยู่แล้วลูกพ่อ100
ครับศึกษาเรียนรู้
ปีก็ไม่อยู่หลานยังไม่อยู่เลย
ครับ
ก็ต้องเป็นรุ่นเหลนหลนนะเออ
รุ่นเหลนโหลนครับเป็นเพราะว่าไม้อนุรักษ์
ครับ
เอาไว้เป็นแรงเรียนรู้ของคนลูกของหลานต่อไปนะครับ
ครับซึ่งก่อนเรามาเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเราก็โอ้โหอยู่กับต้นนี้มานานอันนี้ต้องเรียกว่าทวดนะครับ
ครับ ตัวนี้ ครับ
ซุปเปอร์ทวดมะค่าไม่ใช่ทวดธรรมดา
ใช่ ครับใช่ตอนนี้ในประเทศไทยน่าสมัยนั้นอยู่ที่อุตรดิตถ์ตอนนี้น่าจะตายไปแล้วตอนนั้นก็ใหญ่เหมือนกันเพราะว่ามันมีพวกมีอิทธิพลต้องเข้าไปตัด
ครับ เออ
อันนี้ก็เหมือนกันเกียบละเมื่อปี
ครับ
52ก็มีคนมาติดต่อที่จะซื้อตอนนั้นมันยังไม่ได้ออกโฉนดไม่ได้
ครับ
เขาเรียกว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างเดียวจะมีคนมาซื้อผมเนี่ยบ่ให้ขายถ้าเปิดขายถ้าพ่อแม่ขายก็เรียบร้อยละตอนนี้บ่เหลือละไปอยู่ภาคอีสานแล้ว
ครับ อืม อืม
มีคนมาเอานะจริง
อืมก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ๆครับ
คือการที่ไปเอาที่อื่นก็ไม่รู้ปลูกตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือซุปเปอร์ทวดคือแบบเป็นต้นไม้เก่าแก่อยู่กับพื้นที่และการที่หลงเหลืออยู่ต้นเดียวได้เนี่ยต้องไม่ธรรมดา
ครับใช่ ครับ ครับ
ผ่านยุคการทำไม้ตั้งแต่ยุครัชกาลที่5มาได้
ใช่
แล้วก็ผ่านมาหลายรุ่นเนี่ยคนแพร่เขานั่งช้างมาทำไม้ที่เชียงรายเนาะสมัยก่อนเนาะแล้วก็รอดมาได้ด้วย
ครับ ครับใช่ใช่ ครับ
แล้วต้นอื่นไปหมดทำไมเหลืออยู่ต้นเดียว
ครับ
อันนี้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้วันที่13 14 15 16วันจันทร์
ครับ
เราจะรวยด้วยกันนะครับทุกคน
ครับ <laughs> อันนี้6 ปีละ
6 ปีละ
ครับเนี่ยปีเนี้ยปีแรกเธอออกดอกแล้วนะแต่เขาบัติดเนี่ยปีเนี้ย
ครับ กาแฟนี้ก็งามนักเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟ
ของพ่อก็มีกาแฟนะครับ
นะยัง
แล้วก็มีทุเรียน
เห็นลูกไหมกาแฟนู่น
โอ้เป็นลูกโอ้เนาะ
นะติดนะ
ทุเรียนแล้วก็มีลองกอง
ครับ
นะครับขนุน
ครับ
พ่อมีอะไรบ้างไหนนับให้ผมฟังที่ว่าเนี่ยส่วนพ่อมีผลไม้อะไรบ้าง
ก็มีมะพร้าว
มะพร้าว
ลองกองขนุนแล้วก็มะยงชิดมะปราง
ลองกอง ขนุน มะยงชิด มะปราง
มะส้มโอ
ส้มโอ
น้อยนา
น้อยนา
ฝรั่ง
ฝรั่ง
อินทผลัม
อินทผลัมก็มีนะครับ
<laughs> ปลูกหมด
ปลูกหมด
ปลูกที่กินได้อะอย่างละต้นสองต้นไม่ได้ทำเป็นเชิงเดี่ยวแต่ปลูกผสมผสานกันไป
มันเข้ากับพื้นที่พ่อ
ครับ
พื้นที่พ่อเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วโชคดีที่มีที่นาแล้วก็มีที่เนินด้วยนะครับ
ตัวนี้เราก็ปลูกไว้เพื่อไว้รักษาตัวเราเป็นไข่สมุนไพร
เป็นสมุนไพร นอกจากมีไม้ผลมีสมุนตรงนี้ต้องเป็นคอกเป็ดแน่เลยเป็ด
คอกห่านครับผม
คอกห่าน
อันนี้ก็เป็นมะไฟเนาะ
มะไฟนี่ไม่เห็นนานแล้วนะ
ช่วงนี้มันไม่มีละ
ผลไม้
มันไม่ใช่ฤดูผลไม้ถ้าผลไม้มันก็จะเป็นเงาะตอนนี้ยังมีอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ครับไม่ใช่ฤดู โรบัสต้านี่ส่วนใหญ่อยู่ทางใต้
อยู่ทางใต้ทางชุมพร
ทางเหนือนี่อาราบิก้ากับทริบิก้าเขาปลูกไว้เมื่อ60
ครับ
ปีที่แล้วนะ
ครับอันนี้ก็รังผึ้งนะ
อ๋อโอ้โหอยู่ทุกที่เลย
<laughs> มันอยู่หมดอะ
โอ้จากเนินนั้นนะครับอึมครึมอยู่บนในสวนป่ากลายมาเป็นสวนโคกหนองนา
โคกหนองนาใช่ครับอันนี้เราก็ปลูกอินทผลัมปลูกกล้วย
ครับ อินทผลัมกล้วย
อันนั้นก็
อะโวคาโดป่ะโอ้อะโวคาโดยังมีเลย
อะโวคาโด อันนี้ก็เป็นพืชสวนครัวก็เป็นกะเพรา
สมุนไพรกับสวนครัวเนาะแล้วก็มีบ่อปลา
เป็นพวกกะเพราอันนี้ก็เป็นมะเขือพวง
มีโรคไหมมะนาวพ่อเนี่ย
อันนี้พ่อบ่ได้พ่นยานะลูก
แล้วฉีดสารหมักสารอะไรไหม
มันจะส่วนมากพ่อกับน้ำมักเนาะพ่นส่วนมากถ้าพ่นก็จะเป็นของเปิ้นห้องว่าเป็นอินทรีย์เป็นอาหารพืชอ่ะ
สองลูกนี้ก็สุกแล้วเหมือนกันโอ้ย
เข้าไปเอาในเลยเนี่ยเอาไปเยอะๆมันมีหลายต้นนะ
บอกว่า ให้เอาไปเยอะๆนะครับพ่อบอกผิดคนแล้วครับ ผมมีมะนาวแล้วก็มีน้ำผึ้งแล้วนะครับเราไปผสมนะครับใส่น้ำกระชายด้วยป้องกันโควิด โอ้ทำไมมะนาวนี้ไม่ค่อยมีหนามอ่ะเป็นพันธุ์มันเหรอ
เป็นพันตาหิติ
หนามมันน้อยเนาะพ่อซื้อต้นพันธุ์มาเท่าไหร่เนี่ย
พอดีเกษตรมันมาฮื้ออย่า
อ๋อกี่พ่อมีกี่ต้นเนี่ย
เยอะเลยนะ
ก็เป็นรายได้อันนึงเนาะ
เป็นรายได้หนึ่งแต่ตอนนี้มันก็ยังว่าเนาะ
อย่างนี้พ่อก็
แต่ก่อนเมื่อโคตรมานี่คือพ่อทำไว้เอาไว้ให้ลูกค้ากินนะ
ทีนี้พ่อทองสุกก็ขายผักให้พ่อเขื่อนกะ
ครับเมื่อตอนเมื่อเขามีโควิดมีอย่างเนาะพ่อก็ทำเป็นอาหารอย่างตัวเนาะ มะนาวพ่อปลูกเองแต่ผักนี่เป็นของลุงซุก
แบ่งกันในเครือข่ายเนาะพ่อเนาะ
แบ่งกันในเครือข่ายผักนี่พ่อก็เอา
พอผักพ่อทองสุกนี่รับรองเลยชัวร์ว่าเมียเก็บตังค์ นี่ในบ่อพ่อเลี้ยงปลาอะไรไว้
อันนี้เป็นปลานิล
ปลานิลบ่อนี่กี่พัน
บ่อนี่น่าจะมีสักพันกว่า
พันกว่า
และอันนี้นี่5,000 กว่าตัวนี่
นี่ยังเล็กอยู่เหรอ
อันนี้เป็นปลาเล็กอันนี้เป็น
นี่เป็นผักเชียงดานะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดใส่ไข่กันค่ะ แก้เบาหวานได้ด้วยนะคะ
เลี้ยงห่านทำไมอ่ะพ่อ
ก็ไม่กินไข่ไง
อ๋อไข่ห่านกินได้เหรอ
มีเป็ด โอ้ไข่ห่านอร่อยอันนี้เป็นบะเดือฝรั่งนะฮะ
อ๋อฟิก
ลูกฟิก
ที่ตอนกิ่งไว้ขยาย
ครับตอนกิ่งขยายพอเราได้แม่พันธุ์มาเราก็ขยาย
ครับแล้วอันนั้นอะไร
อันนี้ส้มโอ
ไม่ทำไมส้มโอใบมันเป็นแบบนี้แน่ใจนะเพราะว่านี่คือส้มโอ
นี่ลูกใหญ่ ส้มโอครับ
มันไม่ใบมันแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกละ
อุ้ย
เนอ
นี่
อันนี้มันมีอันตรายแต่มันกินไว้เสียหายอยู่
น้องแอ๋วมาดูน้องน่ารักมากเลยแต่พี่กลัวมัน พันอะไรอ่ะพ่อ
อันนี้จะเป็นทองดีมาจากนครปฐม
แต่แปลกเพราะผมไม่เคยเห็นส้มโอแบบใบมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
มันสมบูรณ์ไง
ใบมันดกมันงามมากเลยลูกนี้ใกล้แล้วมั้งนี่
น่าจะใกล้สักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
เดือนหนึ่ง
ลูกก็ยังไม่โต
ถ้าลูกนี้เดือนหนึ่ง
ครับอันนี้เอาแค่ไว้กินเนาะ
ครับ
กินถ้ามันเหลือก็ขาย
ขายในร้านก็ได้
แต่ตอนนี้ก็เขาก็ตอ
ตอนกิ่ง
นกิ่งนี่อย่างเขาต้องเอาถุงพลาสติกหุ้มเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ
เดี๋ยวหนอนมันมาเจาะเนาะ
ถ้าเราไม่ได้พ่นหนอนมันจะมาเจาะเพราะฉะนั้นถ้ามันลูกเล็กๆเราก็หุ้มห่อไว้แมลงวันทองมันจะไปเจาะเจาะแล้วมันไปไข่เขาใส่เราก็จะไม่ได้กิน
ผมมีสูตรจำจัดแมลงวันทองมาจากพ่อประกิตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวชมสวนดอยมะค่าของพ่อเขื่อนเรียบร้อยแล้วมีหลายอย่างเลยแม้กระทั่งฝรั่งยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับมันเยอะมากมีทั้งแบบบนเนินที่เป็นสวนป่าธรรมชาติน้องแอ๋วเนาะและเลี้ยงผึ้งแล้วก็มาถึงเลเวลที่2แล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าโคกหนองนา
ครับ
นะครับมีนาแล้วจะเตรียมกัญชงอีกแล้วก็พืชผักผลไม้เยอะมากนะครับซึ่งก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงผึ้งนั่นแหละแล้วก็ยังมีโฮมสเตย์มีอะไรอีกเพื่อนๆเกษตรกรนะครับหรือว่าคนที่อยู่ข้างเคียงอยากได้กิ่งพันธุ์มะนาวอยากได้กิ่งพันธุ์ส้มโอ
ใช่ ได้
น้ำผึ้งแท้มาที่ดอยมะค่าได้เลยนะครับชื่อว่าดอยมะค่าโฮมสเตย์นะครับ
<coughs> ดอยมะค่าโฮมสเตย์ ครับ
ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่เป็นตัวอย่างวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อเขื่อนมากที่ให้ทีมงานเกษตรสิบทิศช่องเกษตรไทย.net
ครับ
มาเยี่ยม
ครับ
ผมกับน้องแอ๋วก็เดี๋ยวจะขอตัวเอาผักนี้นะครับ
ครับ
ไปผัดกินข้าวเที่ยงกันวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ